ใครที่อยากจะออกกำลังกายได้หนักขึ้นนะผม แนะนำกินครีเอทีนเลย ช่วยในเพิ่มแรงทำให้เราออกกำลังกายได้หนักขึ้นสนุกขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายได้ยาวนานขึ้นนะครับผมตัวนี้กินครั้งละ 1 ช้อนนะผม เดี๋ยวจะมาวิดพื้นไหมเดี๋ยวมาลองดูว่าจะวิดพื้นได้กี่ที อ่ะใช้ครีเอทีนนะ แรงมันต้องดี มา พร้อมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 40 50 60แล้ว อ่ะ 70พอก่อนแล้วกันนะ นับไม่ทัน กดในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้ เพิ่มแรง จัดไป